ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูก ตอนที่ 99 สั่งสอน ผู้ใหญ่บ้านได้ยินดังนั้นก็รู้สึกว่าเป็นความคิดที่ดีไม่มีที่ดินชาวบ้านต่างก็วิตกว่าจะใช้ชีวิตกันอย่างไรหากมีงานให้ทำมีค่าแรงให้ก็นับว่าเป็นเรื่องดี อาหวันรอที่นี่ก่อนข้าจะไปบอกชาวบ้าน กล่าวจบเขาก็กระวีกระวาดไปเรียกคนในหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านตื่นเต้นจนลืมเคาะระฆังบอกเวลาที่บ่อน้ำเขาวิ่งไปแต่ละบ้านเพื่อนเรียกชาวบ้านออกมารวมกัน อวีวันเห็นอวีเฟิงขมวดคิ้วจึงกระซิบถามว่าพี่ใหญ่คิดอะไรอยู่หรือ อวีเฟิงตอบตามตรงข้ากำลังคิดว่าแผ่นดินไหวจะกระทบกับกิจการของเราหรือไม่ ได้เงินน้อยกว่าเดิมเล็กน้อยมิใช่เรื่องใหญ่แต่หากบอกชาวบ้านไปแล้วสุดท้ายกลับไม่มีงานให้พวกเขาทำเรื่องนี้อวีวันได้คาดการเอาไว้แล้วเธอยกยิ้มมุมปากแล้วกล่าวว่าพี่ใหญ่ท่านวางใจเถอะพวกเราทำการค้ากับคนรวยจากเมืองหลวงภัยพิบัติเป็นเรื่องของชาวบ้านตาดำๆไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเขาหรอก พูดไปก็น่าหดหู่แต่กลับตรงประเด็นยิ่งนัก ใช่แล้วละไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติหรือหายนะใดผู้ที่ต้องรับเคราะห์ก็คือประชาชนทั่วไปหากไม่เช่นนั้นอาสามก็คงไม่ต้องไปเป็นทหารหรอก อวีเฟิงไม่รู้ว่าเขาควรรู้สึกเจ็บปวดกับความทุกข์ยากของชาวบ้านหรือรู้สึกปีติที่กิจการของพวกเขายังคงดำเนินต่อไปได้ในประเทศอันโหดร้ายแห่งนี้ ผู้ใหญ่บ้านจัดการเรื่องต่างๆได้อย่างรวดเร็วเพียงครู่เดียวชาวบ้านต่างก็มารวมกันที่ทางเข้าหมู่บ้าน เมื่อชาวบ้านได้ยินว่าจะมีงานให้ทำก็ล้วนวิ่งมารวดเร็วยิ่งกว่าครั้นเกิดแผ่นดินไหวเสียอีก ป้าไปรุดหน้ามาก่อนนางตะโกนเสียงดังว่าเสี่ยวเฟิงอาหวันบ้านพวกเจ้ามีงานให้ทุกคนทำหรือ มีป้าไป อวีเฟิงตอบอย่างรู้มารยาท งานอันใดหรือป้าไปถามต่อ ฝูงชนต่างมองไปยังสองพี่น้องด้วยสายตาซึ่งเต็มไปด้วยความคาดหวังและความกังวลพวกเขาคาดหวังว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านพูดจะเป็นเรื่องจริงแต่ก็กังวลว่าบ้านสกุลอวีจะมีงานอะไรที่พวกเขาทำได้ บุรุษฉกรรจ์จากหมู่บ้านของพวกเขาถูกเกณฑ์ไปไม่น้อยบางครอบครัวก็เหลือเพียงคนแก่เด็กคนป่วยและคนพิการหากจะให้ปลูกพืชดำนาหรือทำงานที่ซับซ้อนพวกเขาก็คงจนปัญญา อวีเฟิงไม่รู้ว่าแผนงานโดยละเอียดของอวีหวันเป็นอย่างไรจึงบอกกับเธอว่าอาหวันเจ้าพูดก็แล้วกัน อวีหวันจึงเล่าแผนในตอนนี้ของเธอให้ชาวบ้านฟังข้าได้รับการว่าจ้างจากเมืองหลวงให้ทำอาหารส่วนมากคือเต้าหู้เดิมที่คิดว่าจะเข้าไปซื้อในตำบลแต่เมื่อมีทุกคนมาช่วยงานพวกข้าจึงตัดสินใจจะทำเอง วิธีทำเต้าหู้นั้นดูยากก็จริงแต่หากทำในปริมาณมากก็สามารถแบ่งงานตามขั้นตอนต่างๆได้เช่นนี้ก็จะไม่ซับซ้อนแล้ว ข้าเข้าใจแล้วคนที่ล้างถั่วก็ล้างถั่วไปคนที่บดถั่วก็บดถั่วไปใช่หรือไม่อาหวันผู้ใหญ่บ้านกล่าวด้วยความกระตือรือร้น อวีหวันหัวเราะน้อยๆพลางกล่าวว่าถูกต้องแล้ว เช่นนั้นข้าก็ทำได้ข้าแรงเยอะข้าจะไปบดถั่วส่วนจือกระโดดไปพูดไปเขารู้สึกตื่นเต้นจนสะดุดขาข้างหนึ่งล้มหน้าคะมำไปกับพื้น ชาวบ้านต่างระเบิดหัวเราะออกมา ความมืดมนที่มาพร้อมกับมหันตภัยในครั้งนี้ได้ถูกปัดเป่าออกไปไม่น้อย เมื่อคิดถึงชาวบ้านซึ่งเมื่อวานนั่งกุมขมับร้องไห้โฮกลางคันนาบัดนี้บนใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มผู้ใหญ่บ้านก็รู้สึกว่าความเศร้าโศกในจิตใจได้มลายหายไปสิ้นแล้วเขารู้สึกประหนึ่งวันแรกที่เข้ารับตำแหน่งเนื้อตัวสั่นเทิ้มด้วยความตื่นเต้น เช่นนั้นจะคิดค่าแรงอย่างไรหรือ นายพรานถามเสียงเบา เมื่อเขาเอ่ยขึ้นเช่นนี้ฝูงชนก็พลันเงียบเสียงลง อวีวันอยากตอบไปว่าข้าไม่ได้หาช่องทางทำเงินยามประเทศกำลังลำบากหรอกนะแต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรช่วยฮวาลูกสะใภ้บ้านนายพรานก็วิ่งมาหน้าตาตื่นแย่แล้วเสี่ยวเฟิงอาหวันเด็กๆบ้านพวกเจ้าสู้กันแล้ว เด็กๆบ้านพวกเขา บ้านพวกเขามีเพียงเถี่ยตั้นและเจินเจินไม่ใช่หรือ เด็กสองคนนี้จะตีกันได้อย่างไรกัน ทันใดนั้นเองอวีเฟิงก็คิดบางอย่างออกหน้าถอดสีขึ้นมาแย่แล้ว ข้างคันนาของหมู่บ้านเหลียนหันว่ามีพื้นที่ว่างอยู่เดิมทีเป็นพื้นที่ส่วนกลางซึ่งชาวบ้านใช้ตากเมล็ดพืชนานๆครั้งก็จะมีศิลปินเดินทางผ่านมายังสามารถกางฉากเพื่อแสดงหุ่นละครมือได้ นอกฤดูการเก็บเกี่ยวเด็กๆในหมู่บ้านมักจะมาเล่นกันที่นี่ หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวพื้นที่บริเวณนี้ก็มิได้ราบเรียบเหมือนเดิมทว่าหลุมหลุมบ่อบ่อกลับทำให้เด็กๆชื่นชอบยิ่งกว่าเดิม อวีหวันและคนอื่นๆตามช่วยฮวาไปกัวเซียนเฉียวซึ่งอายุ8 ขวบขี่อยู่บนเถี่ยตั้นน้อย นางมีรูปร่างอ้วนนั่งทับเถี่ยตั้นน้อยจนเขาหน้าเขียวเถี่ยตั้นน้อยเองก็ไม่ยอมเผยความอ่อนแอให้เห็นเขาจิกเข้าที่ผมของนางทำอย่างไรก็ไม่ยอมปล่อยจนร่างอ้วนท้วนของนางงอเป็นรูปร่างประหลาด หากเป็นเมื่อก่อนพื้นที่บริเวณนี้มีคนทำงานเมื่อมีเด็กทะเลาะกันย่อมมีอาจรอดพ้นสายตาของผู้ใหญ่ไปได้ทว่าวันนี้ไม่มีผู้ใหญ่อยู่ตรงนั้นหากช่วยฮวามิได้บังเอิญผ่านมาไม่รู้ว่าพวกเขาจะตีกันถึงเมื่อไหร่ ปล่อยกัวเซียนเฉียวทั้งโกรธทั้งเจ็บ เถี่ยตั้นอวีวันรุดเข้าไปปล่อยมือ เถี่ยตั้นน้อยไม่ยอมปล่อยมือ อวีเฟิงก็เดินเข้าไปเช่นกัน เมื่อกัวเซียนเฉียวเห็นเขาก็พลันรู้สึกกระหยิ่มใจขึ้นมา นางร้องให้โยเย พี่ใหญ่ เขารังแกข้า ท่านมาช่วยข้าตีเขาเร็ว เจ้าจำได้เพียงว่าข้าเป็นลูกพี่ลูกน้องเจ้าแล้วเจ้าลืมไปแล้วหรือว่าข้าก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของเขาเหมือนกัน อวีเฟิงกล่าวเสียงทุ้มต่ำว่าลุกขึ้น กัวเซียนเฉียวตะโกน ไม่ ท่านให้เขาปล่อยข้าก่อน อวีวันตรึงกำปั้นเล็กๆของเถี่ยตั้นเอาไว้ส่วนอีกด้านหนึ่งอวีเฟิงก็จับไหล่ของกัวเซียนเฉียวแล้วจับเด็กทั้งสองคนแยกออกจากกัน ทันใดนั้นเจินเจินก็วิ่งมาและโผล่เข้าหาอวีเฟิงพร้อมดวงตาแดงก่ำ อวีเฟิงอุ้มน้องสาวซึ่งน้ำตานองหน้าขึ้นมาแล้วกล่าวกับกัวเซียนเฉียวว่าเจ้าเป็นพี่เหตุใดจึงรังแกเถี่ยตั้น เขาตีข้ากัวเซียนเฉียวกล่าวพลางชี้ไปยังเถี่ยตั้นน้อย เถี่ยตั้นน้อยกล่าวด้วยโทสะว่านางแย่งของเจินเจิน อวีเฟิงมองไปยังเจินเจิน เจินเจินร้องให้สะอึกสะอื้นแย่งพี่สาวใจร้าย ข้าไม่ได้แย่งกัวเซียนเฉียวไม่ยอมรับเด็ดขาด ข้าเห็นนางแย่งสือโถบุตรชายวัย10 ขวบของนายพรานและช่วยฮวากล่าว ข้าก็เห็น ข้าเห็นว่านางผลักน้องเจินเจินด้วย เจินเจินล้มลงไปแล้วก็ร้องไห้ หลังจากนั้นก็มีเด็กอีกหลายคนทยอยกันออกมาเป็นพยาน กัวเซียนเฉียวไหนเลยจะแย่งของของเจินเจินนางก็เพียงระบายความโกรธกับเจินเจินซึ่งอายุไม่เต็ม3 ขวบก็เท่านั้น เมื่อเห็นว่าทุกคนต่างกล่าวหาตนเองกัวเซียนเฉียวก็หน้าเปลี่ยนสีนางจึงโยนลูกอมในมือลงบนพื้นคืนให้เจ้า เจินเจินร้องให้เสียแล้ว สีหน้าของอวีเฟิงดูย่ำแย่ยิ่งนัก อวีวันปล่อยเถี่ยตั้นน้อยซึ่งกำลังโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเธอเดินไปยังเบื้องหน้าของกัวเซียนเฉียวแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า เจ้าภูมิใจมากใช่หรือไม่ กัวเซียนเฉียวกอดอกกลอกตาพร้อมกล่าวว่า อย่ามายุ่ง อวีวันตีแขนนางเบาๆแล้วดึงนางลงกับพื้น พ่อแม่ไม่สั่งสอนเมื่อออกมาข้างนอกก็ต้องมีคนสั่งสอนเจ้าอยู่ดี ตอนที่100ตีได้ดีเยี่ยม เธอมิได้ปราณีกัวเซียนเฉียวหน้าขมำลงกับพื้น กัวเซียนเฉียวโตจนป่านนี้ที่ผ่านมาก็ได้แต่รังแกผู้อื่นใครหน้าไหนจะมารังแกนางได้มิใช่เพราะคนในหมู่บ้านเหยาสุยต่างหวาดกลัวนางหากแต่เป็นเพราะนางมักรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่าเด็กที่วิ่งหนีไปหลบนางเช่นเจินเจินพูดไม่คล่องไหนเลยจะไปฟ้องว่าถูกรังแกได้อีกทั้งไปฟ้องแล้วอย่างไรนางเป็นเพียงเด็กคนหนึ่ง ต่อให้นำเรื่องไปบอกบิดามารดาของนางให้พวกเขาสั่งสอนนางพวกเขาก็ไม่มีทางลงไม้ลงมืออยู่ดี เป็นเพราะเคยมีประสบการณ์เช่นนี้มาก่อนพฤติกรรมของกัวเซียนเฉียวจึงไร้เหตุผลขึ้นทุกวันนางมั่นใจว่าอวีหวันจะไม่ตีนางแต่ใครจะไปคิดว่าอวีหวันไม่เพียงตีนางทว่ายังตีนางอย่างแรง อวีหวันไม่เพียงดึงนางลงกับพื้นแล้วจบเรื่อง เห็นว่าอวีหวันร่างอรชรเช่นนี้แต่เธอสามารถดึงร่างจ้ำม่ำของกัวเซียนเฉียวได้อย่างง่ายดายคว้าหมับแล้วดึงลงพื้นจับนางไว้แล้วก็ดึงนางอีกจนกัวเซียนเฉียวที่ล้มลงถึงกับร้องไห้ออกมา ในตอนแรกกัวเซียนเฉียวมีเพียงความโกรธและความเจ็บปวดแต่หลังจากที่นางเห็นสายตาอันเยียบเย็นของอวีหวันรังสีอำมหิตที่กำจายออกมาทำให้นางพลันรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมา นางร้องไห้พลางเอ่ยปากบริพาทและร้องเรียกให้อวีเฟิงช่วย ป้าไปแค่นเสียงช่วยอะไรหรือต้องสั่งสอนให้นางหลาบจำเจินเจินเป็นเด็กที่ว่าง่ายอายุ2 ขวบเพิ่งเดินได้อายุ3 ขวบก็เพิ่งหัดพูดอ่อนแอกว่าเด็กคนอื่นๆแม้แต่เด็กที่ดื้อที่สุดในหมู่บ้านยังรู้ว่าควรปกป้องนางแต่กัวเซียนเฉียวผู้นี้กลับเลือกรังแกเจินเจินหากเก่งจริงก็ไปสู้กับสือโถสิ ป้าไปได้แต่กลอกตาร้อยตลบอยู่ในใจ เมื่อชาวบ้านโดยรอบได้ยินคำบอกเล่าของเด็กๆก็รู้สึกว่าแม่นางสกุลกัวผู้นี้ไม่ไหวเอาเสียเลยเจินเจินและเถี่ยตั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องของนาง นางอยู่ที่บ้านของพวกเขากินข้าวบ้านพวกเขาแต่กลับมารังแกคนบ้านพวกเขาอีกจิตใจทำด้วยอะไร ไอ้หยาหยาอาหวันพอแล้วพ่อแม่นางมาแล้วป้าจังรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวจากฝั่งตะวันตกของหมู่บ้าน ป้าไปกล่าวกับอวีเฟิงว่าถอยออกมาถอยออกมา รบกวนท่านป้าช่วยข้าอุ้มเจินเจินสักครั้งคู่อวีเฟิงส่งเจินเจินให้ป้าไปแล้วเดินไปดึงอวีวันออกมา มืออีกข้างหนึ่งก็จับกัวเซียนเฉียวเอาไว้ บัดนี้กัวเซียนเฉียวตัวสั่นระริกประหนึ่งผักโขมในเหมันฤดูนางห้อยอยู่ที่แขนอวีเฟิงร้องให้สะอึกสะอื้น กัวต้าโยและตู้จินฮวาได้ยินเสียงบุตรสาวร้องให้เสียงดังดุจหมูร้องก็รีบกระวีกระวาดเข้ามาลุงใหญ่ก็ตามมาติดๆเพียงแต่แข้งขาของเขาไม่ค่อยดีนักจึงถูกทิ้งให้เดินตามอยู่ด้านหลัง เฉียวเอ๋อเมื่อตู้จินฮวาเห็นบุตรสาวร้องโฮก็รุดเข้าไปรับบุตรสาวมาจากอวีเฟิงเมื่อเห็นว่านางเนื้อตัวเปรอะเปื้อนผมเผ้ายุ่งเหยิงและดูเหมือนว่าจมูกจะเขียวและใบหน้าบวมด้วยโทสะก็พลุ่งพล่านขึ้นมาผู้ใดทำให้เจ้าเป็นเช่นนี้ กัวเซียนเฉียวกลัวสุดขีดไม่กล้าแม้แต่จะสาธยายเหตุการณ์ กัวต้าโยโมโหบอกพ่อใครรังแกเจ้า เป็นพ่อไม่รู้หรือว่าลูกสาวนิสัยเป็นอย่างไร พูดออกมาได้ว่าใครรังแกนางใหญ่ไม่ถามว่าเหตุใดนางจึงถูกรังแกเล่า ชาวบ้านต่างเบะปากเดาได้ไม่ยากว่านางได้นิสัยเช่นนี้มาจากผู้ใด เจ้าทำให้เฉียวเอ๋อเป็นเช่นนี้ใช่หรือไม่เมื่อบุตรสาวไม่ยอมเปิดปากพูดตู้จินฮวาจำต้องเค้นเอาความจากอวีเฟิง อวีเฟิงอยากบอกว่าไม่ใช่ข้านะ ลุงใหญ่ตามมาทันพอดีเขามองไปยังกัวเซียนเฉียวแล้วก็มองไปยังอวีหวันและอวีเฟิงซึ่งยืนอยู่ด้านข้างเกิดอะไรขึ้น อวีเฟิงจึงตอบว่านางรังแกเจินเจินและเถี่ยตั้น ยังมิทันพูดจบลุงใหญ่ก็ตบเข้าที่ด้านหลังศีรษะของอวีเฟิงเจ้าก็เลยตีเฉียวเอ๋อรึนางยังไม่รู้ความเจ้าเป็นพี่ใหญ่ประสาอะไรอายุ20กว่าแล้วยังจะมาเจ้าคิดเจ้าแค้นกับเด็กเล็กอวีเฟิงผู้ซึ่งรับเคราะห์เรื่องนางเจียงและยังต้องมาถูกใส่ความแทนอวีหวัน ไม่ใช่เขาสักหน่อย ลุงวันยกไม้เท้าขึ้นมาแล้วกล่าวอย่างโกรธเกรี้ยวว่าข้าเลี้ยงเจ้ามาให้รังแกน้องหรืออย่างไรเด็กทะเลาะกันเจ้าเข้ามาทำให้แย่กว่าเดิมเก่งนักหรืออย่างไรอวีเฟิงช่างน่าสงสารเป็นเพราะใบหน้าซื่อๆของเขาหรืออย่างไรเมื่อไรที่เกิดเรื่องขึ้นคนที่ถูกเค้นเอาความคนแรกก็คือเขา ข้าบอกแล้วไงว่าข้าไม่ได้ทำอวีเฟิงกำลังจะก้าวเท้าวิ่งหนีออกไป ลุงใหญ่ตามไปตีเขาได้ทันยังจะมาเถียงอีกหากไม่ใช่เจ้าแล้วจะเป็นใครเด็กเล็กเช่นนี้เจ้ายังทำได้ลงคอนางไม่ประสีประสาเจ้าเองก็ไม่ประสีประสาเหมือนกันหรือ ท่านลุงใหญ่ไม่ใช่พี่ใหญ่หรอกเป็นข้าเองอวีหวันก้าวออกไปด้านหน้า ไม้เท้าของลุงใหญ่ชะงักทันทีเจ้า อวีหวันพยักหน้าเป็นข้าเองนางรังแกเจินเจินกับเถี่ยตั้นข้าโกรธมากจึงลงมือหากท่านจะลงโทษก็ลงโทษข้าเถอะ สีหน้าของลุงใหญ่เปลี่ยนไปภายในชั่วพริบตาทำดีแล้วอวีหวันอวีเฟิง คนอื่นๆชาวบ้านแทบจะอาเจียนออกมาเป็นเลือด สองสามีภรรยาสกุลกวนนึกว่าตนเองฟังผิดไปเด็กนั่นสารภาพเองว่าตีเฉียวเออของพวกเขาอวีขยางกลับพูดว่าอย่างไรนะทำดีแล้วหรือ ทว่ากับบุตรชายกลับไม่กล่าวเช่นนี้สรุปแล้วใครเป็นบุตรแท้ๆของเขากันแน่ พี่เขยเรื่องนี้ท่านต้องจัดการให้พวกเรากัวต้าโย่เหยียดหลังตรง ตู้จินฮวาพยักพเยิดใช่แล้วนางรังแกเฉียวเอ๋อจนเป็นเช่นนี้วันนี้ท่านต้องสั่งสอนนาง ลุงใหญ่ผู้ซึ่งเมื่อครู่โมโหจะกินเลือดกินเนื้อบุตรชายพลันใจเย็นลงได้ในชั่วลัดนิ้วมือเดียวลูกสาวพวกเจ้าก็รังแกลูกสาวข้าพวกเจ้าก็จะจัดการให้ข้าหรือ ตู้จินฮวาสะอึกไปชะเฉียวเอ๋อยังเด็กอยู่ ลุงใหญ่กล่าวอย่างไม่อับอายว่าอาหวันบ้านข้าก็ยังเด็กอยู่ ตู้จินฮวาแทบจะกระอักเลือด กัวต้าโย่โกรธจัดพี่เขยผู้นี้เป็นคนใจเย็นแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยพูดกับเขาเช่นนี้ วันนี้เกิดอะไรขึ้นใครไปยั่วโทสะเขากัน กัวต้าโย่กล่าวอย่างวางก้าม คนแซ่หวีข้ามาที่บ้านเจ้าก็เพราะเห็นแก่หน้าเจ้าอย่าคิดว่าข้าจำต้องพึ่งพาเจ้าหากเจ้าไม่จัดการเรื่องนี้วันนี้ไม่จบง่ายๆแน่ ลุงใหญ่อุทานว่าโอ้แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ที่จริงแล้วพวกเจ้าจะไม่อยู่บ้านข้าก็ย่อมได้ สองสามีภรรยาถึงกับตะลึงงัน อะไรกัน พวกเขาถูกไล่แล้วหรือนี่ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูก